การรู้สึกว่าเรามีสติอยู่ได้ในยามจวนตัวทำให้ใจชื้นขึ้น ต้องจดจ่อกับงานหรือคนที่ไม่ชอบทำอย่างไรไม่ให้ฟุ้งซ่าน ถ้าเอาไม้ไปเขี่ยกองฝุ่นกองขยะ แล้วถามว่าทำยังไงจะไม่ให้มีฝุ่นฟุ้งขึ้นมา จะไม่ให้มีกลิ่นโชยออกมา มันเป็นไปไม่ได้ ฉันใดฉันนั้น เป็นไปไม่ได้ ที่เราจะวางใจไม่ให้เกิดความฟุ้งซ่านในสิ่งที่เราไม่ชอบ มันต้องฟุ้งซ่านเสมอ แต่ข้อแตกต่างของนักเจริญสติกับคนไม่ได้เจริญสติ ก็คือคนที่เจริญสติจะรู้ความไม่เที่ยงของความฟุ้งซ่านนั้น คนที่เจริญสติจะมีความเห็นว่านี่ตาของเราไปประจวบเข้ากับภาพที่ไม่น่าพึงพอใจ เช่น งานค้างอยู่อย่างนี้เมื่อวาน วันนี้ต้องมาทำต่อ พอตาไปเห็นปุ๊บ ก็เกิดอาการไปดึงเอาความรู้สึกเบื่อหน่าย ไปดึงเอาความรู้สึกเหนื่อยอ่อนของเมื่อวานมาสวมตัวตนณปัจจุบัน วินาทีนี้ทันที นี่เขาเรียกว่าสัญญาเก่า สัญญาขันธ์ทำงานทันทีที่ตากระทบกับรูป หรือหูของเราไปประจวบกับเสียงที่น่าขัดเคือง ได้ยินเสียงเจ้านายสั่ง สั่งโน่นสั่งนี่มา เราไม่ชอบเจ้านายคนนี้อยู่แล้ว เราไม่ชอบเสียงวิธีที่เขาสั่งอยู่แล้ว เราไม่ชอบงานที่เขาสั่งให้เราทำในแต่ละวัน พอได้ยินเสียงปุ๊บ เสียงเดิมอันคุ้นเคย จิตจำได้ว่าเสียงแบบนี้ไม่ชอบ ทันทีนั้นจิตจะเกิดความขัดเคือง เกิดโทสะ เกิดความฟุ้งซ่านขึ้นมาทันที สติที่จะเป็นสัมมาสติจริงๆนี้ ไม่ใช่สติ สักแต่ว่ารู้ว่ามันเกิดขึ้น ส่วนใหญ่ที่ยังฟุ้งซ่านอยู่ไม่เลิกก็เพราะว่าไม่มีสติดู มีแต่อาการเบื่อ แล้วก็อยากผลักไสออก ที่ท่านเรียกว่าวิภวตัณหา ไม่อยากมีไม่อยากเอา เกลียดสิ่งสิ่งนั้น คนธรรมดาทั่วไปจะจมจ่อมอยู่อย่างนั้น ทดลองดูต่อไป เวลาเห็นภาพมากระทบตา หรือว่าได้ยินเสียงมากระทบหู ให้นิยามแปะป้ายไว้เลย ว่านั่นเรียกว่าสิ่งรบกวน เมื่อมีคลื่นรบกวนมาให้ยอมรับตามจริงด้วยใจที่ไม่ได้อยากจะสงบทันทีว่ากำลังมีความปั่นป่วนอยู่ในใจเรา กำลังมีความรำคาญอยู่ในใจเรา กำลังมีโทสะอยู่ในใจเรา เราก็สามารถเห็นได้ว่าภาวะแบบนั้นเรียกว่าภาวะที่ใจไม่สามารถเชื่อมติดอยู่กับงานหรือคนตรงหน้า การรู้สึกว่าสามารถมีสติเห็นอะไรขึ้นมาบางอย่างณเวลาที่กำลังจวนตัว อยากได้ตัวช่วย จะทำให้ใจชื้นขึ้น จะทำให้เกิดกำลังใจว่าเราไม่ได้เสียเวลาไปเปล่าๆ เรากำลังเจริญสติ สติของเรากำลังเจริญขึ้นนิดนึง ความใจชื้นจะค่อยๆทำให้จิตใจและร่างกายสงบลง หน้าที่ของปิติ หน้าที่ของความอิ่มใจ เราจะมีแก่ใจที่จะบอกกับตัวเองให้กลับมาอยู่กับโฟกัสของงาน เชื่อมติดกับงานหรือคนตรงหน้า ถ้าเชื่อมไม่ได้ก็ไม่ต้องไปเร่งร้อน ให้มองไปตามจริงว่านี่เป็นภาวะที่ใจไม่สามารถเชื่อมติดกับงานนี้หรือคนคนนี้ มันเป็นแบบนี้ มันเลื่อนไปเลื่อนมา มันเบลอ เมื่อไหร่ที่ภาวะเบลอๆหายไป เราก็จะรู้สึกขึ้นมาทันทีว่าโฟกัสได้แล้ว จิตเชื่อมต่อได้ติดกับงานตรงหน้า เป็นการพัฒนาสติ เจริญสติในระหว่างทำงานได้ คนที่เจริญสติจะรู้ความไม่เที่ยงของความฟุ้งซ่านนั้นว่า ที่เกิดความขัดเคือง เกิดความเบื่อหน่ายขึ้นนี้ มาจากการกระทบชั่วคราว เมื่อการกระทบหายไป ความฟุ้งซ่านแบบนี้ก็จะพลอยเสื่อมสลาย หายสูญไปด้วย นี่คือข้อแตกต่างระหว่างคนธรรมดากับคนที่เจริญสติ